มันมีแต่บทฮาๆตอนนั้นมันจับฟอร์จูนไปวะ
ใช่
แล้วก็โดนฟอร์จูนระเบิดแม่งเถียงกันจนฟอร์จูนแม่งหนีไปได้อย่างเงี้ย
คู่แบบเป็นคู่ฮาที่แบบตรงสูตรมากเลยนะแบบเป็นสูตรที่ทำให้คนฮาได้อะเก่งแต่โง่แล้วก็มีคนหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าดูฉลาดแต่ใช้เหตุผลมากเกินไปจนแบบว่าทำไม่ได้
ยาสูบเจอทุกวันเลย
โปคนไทย
ไม่ไม่ไม่ไทยก็เจอ
ขนาดยาซูโอะยังเป็นเมนยาซูโอะเลย
เดี๋ยวกู ยาสูบ
เชื่อมั่นในผู้มึงได้ใช่ไหม
อย่าไปเชื่อเพราะกูจะเล่นแทง
ไปแทงดิ
คือแท้งแต่อ๋อเอ้ากูเจอ
เออนะมันจะไปเจอเดียวกันได้ไงรักมันก็ต้องซับสิรัก
อ๋อ
เอาพกไปกลางกันมีไม่มีมี
เออ
มีแค่เราที่เล่นรักกลางกัน ใครเขาเล่นรักกลางกัน เวขึ้นเวขึ้นเวขึ้น
กูตาย กูไม่มีแฟลชแล้วด้วย
โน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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันขึ้นไปรับบอลมันขึ้นไปรับบอลมันขึ้นไปรับบอล
โอ้สวย
หนีไปจ๊อบหนีไป
ไอทีร้องทำไม
ลิซันด้ามาลิซันด้ามา
ไอทีร้องทำไม
ดีนะจิ้มไม่โดน อุ้ย แม่งบังด้วย
โอ้ย
ไอ้ควาย
อะไรของเขาวะ อะไรของเขาวะ
กูไม่ได้ skill เลยกู mana หมดกูตีปกติแล้วก็ minion ตีกับอีกไร
จริงเหรอซันเนี่ยยังฝูงเลยนะ
ฮ่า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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะฮ่าฮ่าฮ่า
ขำขำขำ
เกิดเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้
เอาจริงนะถ้าเกิดให้ใบ้คำว่าโดสเนี่ยเออกูคิดถึงเสียงขำมันก่อนอย่างอื่นเลยนะ
มี
รักกลับบ้าน
ทำไมวะ กูเรียนรู้เทคนิคการขับแบบนี้มาจากเดนเวอร์เลยนะเว้ย
เฮ้ย
ขอร้อง
อืม
ร้องไอ้นี่เบียร์
เฮ้ย จะแตก อุ้ย
เฮ้ยไอ้มึงคิดมาแล้วใช่ไหมน็อตแบบตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วนะ
ใช่เหรอวะ
เอ้ย
เอาวะจ๊อบไม่มีไม่ถึง
คิดมาแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มึงได้ด้วยเหรอ
นี่เอา
ใช่มึงแบบทำให้แบบ
เป็นไปแช่ตัวเองเลย
ติดติดท่าสามมึงแล้วกูก็ตีทำให้มันระเบิดออกด้วย
เอาจ๊อบก็สแต็ก
กูปล่อยกูจะมามังกร
ความ สุดยอด
ไม่เอาอีกแล้ว
เราเราเริ่มกันหน่อยไหม
ไม่เอา
เกมนี้เรามาว่ะ
วอลเพจ
จอบเพื่อนเพื่อนโดจอบ
ช่วยกูด้วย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 
จอบ
ไปไปไป อ้าว
เสียบไม่ถึง ดาบสั้น
เฮ้ยเฮ้ยอุ๊
ถ้าเมื่อกี้แบบ
จอบอันเนี้ยมึงตายแน่
มีเวลาอีกนิดหนึ่งนะกูจะล็อกโดนแล้วกูจะสวนอันติ นี่เราดับเบิลคิวแต่กูตาย
ซันระวัง
จอบเขาสเต็ก
โอ้มัน กูไม่ว่ากูไม่ได้กูต้องปล่อยหน่อย
สั่นได้ปะ
โอ้โห
พีพีมานี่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  ไอพี่ยาโอไปด้วย
เป็นเนี่ยมันเล่นเป็นนะเนี่ยแบบพอเห็นอยากกลับบ้านผมจะแม่งแบบรีบหาตัดเลย
โอ้โห
จับรอบอ่ะ
อันตีทำไมมึงรู้หรอว่ากูมากูถาม
ไม่กูอีกนาย
เฮ้ย
จริงเหอะ
จ็อบกูอีกนายทิ้งเอาไว้
เหี้ย
รอ
แบบมึงมึงแบบมึง มึงมีมึงกดน่นนั่นไงนั่นไงน็อตนั่นไง
โดดไปดูยาโอดิกูไม่กล้าเข้าป่าเลยว่ะ
นั่นไง
ยาโอมันไม่อยู่ในป่านะ
มันหายไปแถวเนี้ย
มันอยู่นี่มันอยู่มันตีปูอยู่นี่เพื่อน
นั่นแหละแค่นั้นแหละกูต้องการรู้แค่นั้นแหละว่ามันไม่อยู่ในป่ากู
เอาไหมเอามันไหมหรือไม่เอา
ไม่เอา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 
โอเค
เอาแล้วไเดี๋ยวกูตาย
เออก็อยากเอา
จอบอย่ากลัวตาย
เห็นเห็นเพื่อนชอบเอา
อ๋อ
เอ้ยกูก็ชอบ
เฮ้ยเอ้าแต่เรายังไม่เคยเอานี่
มึงบอกมีมึงสิบอกพวกกูทำไมล่ะ
เฮ้ย
บอกไปก็ทำไม่ได้
แรงกี่สแต็กแล้วเนี่ย
เออ
หา
แรงไป โดสมึงต้องสร้างความแตกต่าง
ไม่ถามจริง กูคือใครจับ
ถอยยาวเลยโดสถอยยาวเลยชิบหายแล้ว
ช่วยด้วย
โอ๊ย
โดส
ยาโอมันฆ่ากูไม่ได้หรอก
โดนซ้าย
ชน
อืม
กราบขอขมาด้วย
มันอีกแล้วมันอีกแล้ว
เฮ้ยกูแรกกูแรก น็อตน็อต
กลางหัวตกลงกลางใจ
ตายไปเอ้า
โอ้ เรา
ตั้งตัวนี้เหรอ
เราลง
คุณว่าเขา
ทุนกันจังอะ
ไม่กูบอกว่าเดี๋ยวเราตีมังกรกันไหมแล้วเดี๋ยวกูจะได้กลับบ้าน
พี่กูไป ไม่มึงมึงจะกลับก็
อ๋อ
กูได้กลับไปเรียนกู
กูก็
จ๊อบจ๊อบสมัย
เออ
จับ
จ๊อบคือคือมึงมึงไม่สมัยไม่เป็นไรจ๊อบกูไม่โกรธมึงแต่ถ้าเกิดมึง
มึง
มึงตอมใจตายเลย
มันไม่มีท่าสไลด์
แล้วแล้วสมัยมีไหม
ไม่มี
อ่ะไอ้ไอ้
กูพูดให้นะไม่กูบอกให้กันว่ากับอาสมัยเป็นโลโก้ทีมเด็ก
จริงว่ะ
ตีเลย
มึงเอามึงเอาหมดมึงเอาหมดป้อมไปเหรอ
เฮ้ยเอาป้อมเลยเหรอเฮ้ย
ไอ้น็อต
เกินเกิน
ไอ้ที่อย่างงี้มันก็กล้าเปิดกูดิมันเห็นว่าไอ้น็อตอยู่นั้นอ่ะ
เออลงกลางหัวเฮ้ยน็อตเออสวยตูม
เอ้ยรักรักรักหาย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 
เกิดการ cross crossover ระหว่างเลเซอร์กับเลเซอร์
หลักพวกมึงใช้คนละ skin กันใช่ไหม
คนละสกินคอนดักตา
ใช่
โอเค
เปิดป้อมไม่ไม่เอาอย่าเปิดป้อม อย่าทำอย่างนั้น
โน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 
กูแบบกูต้องไปกันบนว่ะ
เลียวหน้านี่โล่มันโล่มันไม่สามารถไอ้นี่ได้ใช่ไหม
แตก กูว่าแล้วไอ้โดสมึงกำลังจะแตก
ไม่สามารถบังคับแตกได้
มึงรีบมาช่วยกูด้วยมานากูเหลือสองร้อย
เวนทำปัด
โดสมันจะเอากูโดส
มึงได้ใช่ไหม
ได้ได้
เฮ้ยกูต้อง protect ป้อมกูด้วยอ่ะกูทำ
จ็อบมีสมัยนะนั่นแหละ
มีมีซ้ำแน่นเลยอ่ะอันเนี้ย
อย่าอย่ายืนหลุมนะจ๊อบ บึ้ม
กูต้องเทเป็นหลักคำประกันไหม
มัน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 เอา vision อยู่มันเอามันพยายามเอา
ไม่ต้องนะ
ฉันกูตกใจนึกว่าของเขา
อืม
มาดิ
แต่
เก็บสี่ได้กูกราบเลยอ่ะกูยืนนิ่งมอบด้วย
จ๊อบจ๊อบใจเย็นจ๊อบ
อยู่ดีๆมันก็โลกแช่ตัวเอง
จ้ะจ้ะใจเย็น
นั่นไง
ไอ้เหี้ย
จ้ะ เฮ้ย เออโดดเออเฮียมึงกันมันอ่ะ
ได้เลยได้โดด
มึงมึงมึงได้ไปโดนเอาแค่ว่าแบบคือฆ่ามันไม่ตายไม่เป็นไรหรอกแต่เมื่อกี้มึงได้แค่ฆ่าตัวนั้นได้
ได้หรอมันดูยังไงอ่ะ
เออไม่ไม่รู้อะ
ได้ตังค์หรือเปล่า
ดูว่ามึงได้ตังค์หรือเปล่าเมื่อกี้
อ๋อได้
ดูเฉยไม่ได้หรอก
ได้ได้ได้
ได้ตัวเล็กหรือตัว
ได้ตัวเล็กหรือเปล่า
ได้จากตัวเล็กหรือเปล่าไอ้
ใหญ่
เออไม่รู้ไอ้ดูไม่ออกไอ้เมื่อกี้
มันมึนดิที่มันนัวจริงเข้าไปแม่งสามสี่ตัวอยู่ไอ้โดดอะ
มันดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ยเมื่อกี้เอาจริง
ก็เหลืออย่างเยอะ
จ๊อบกูไม่ได้ติ๊กให้มึงเอาคนเดียวกูติ๊กคนเกิดนะจำไว้นะ
เฮ้ย
ประหลาดไหมประหลาดไหม
ไอบีผมคิดจังอะ
โดนมานี่หน่อยโดน
คือเมื่อกี้
เดี๋ยวกูก่อน
อะไรวะ
เป็นเราอะเราก็จะเล็งคินเด็กกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมึงเล่นมาคินเด็กกันอะมึงจะเล็งโดสหรือมึงจะเล็งสแต็ก
อ๋อมาค้ำประกันใช่ไหม
แตกสี่
สแต็กสิ
ก็แน่นอน
เป็นไอ้โดด
ยาโอหาย
พีกายถวายชีวีเพื่อสแต็กอะ
เออ
ตัวอะไรโดน
เฮ้ยเต้
มีคนตาย
มึงไม่ออกคนเป็นหาด่ะ
ไม่เอา
กูต้องอดทอนเมลมาให้ยาโอมันฆ่ากูยากขึ้นนะ
แพตตี้ เดินมาเรื่อยๆลูก
อ๋อ
เดินมาเรื่อยๆลูกเดินมาเรื่อย
จับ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 สแต็กกันไว้สแต็กกันไว้
เฮ้ยเพื่อนกูไม่อยู่นะ
ๆสี่
กู
ได้
กูไปกูไปตีกูไปตีสแต็กเองแล้วกันพวกมึงบวกกันไปแล้วกันนะตรงนั้นนะ
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่เข้าเลยวะ
เฮ้ยเวทแรงมากเวทแรงมาก
โออันติ โออันติแล้ว
โง่หรอกไอ้ที่นั่น
เออคินเด็ดกับคินเด็ดกับรักอยู่ข้างหลัง
โอเค
ถ้าเกิดอย่างนี้กูดันบนได้ไหมเนี่ย
ได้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 
ได้ได้
งั้นกูขอกลับบ้านก่อนได้ไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยเขายัง
มันหนี
เห็นนี่คือไม่ใช่เห็นสแต็กนะกูอยากได้บู
ไม่เขายังไม่เอามา เขายังไม่เอามาเอาจากหัวกูอีกไอ้เหี้ยคินเดนอ่ะ
แค่เนี่ย
มันจะฆ่าได้ไหมนะตัวนั้นนะ
โอ้ไอ้โดสตัวเปิดแล้ว ฆ่าได้แล้ว
กูตัวเปิดหมอเกษตรแต่สัตว์รู้จักเปล่า
นี่ตัวเปิดมองเกษตร
เปิดใครอ่ะ
เฮ้ยสแต็ก
คินเดนอยู่นี่คินเดนอยู่นี่
เฮ้ยโดสโดสตัวเปิดมอเกษตรกันจะโดนเปิด
กินเด็ดเอาสแต็กไปแล้วมั้ยน่ะ
ยังยัง เฮ้ย
ตัวเป็ดบอกเสิร์ตตัวเป็ดบอกเสิร์ต
ตัวเปิดตัวเปิดเออ
ตบ ตบ
หลังเว้ยหลังเว้ย
ใช่โดดหลังมึงตายหมด
ประเด็นมาแล้ว
นี่ไงเออแค่นั้นแหละ
ตัวเปิดไปโดส
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเกินไปแล้ว
นี่นี่ตัวเปิด ตัวเปิดอะไรสวน
โอ้โหโดนล็อกหมดเลยตัวเปิดกู
เฮ้ยกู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 รีเลือดกับกูรีเลือดเลยแป๊บนึงกูมี tele
จอบมึงโหล
ไปแล้วไอ้สัตว์
กูมี tele กูมี tele
โอ้ขอโทษ
อุ๊ย
ตัวเปิดอะไรสวน
ตัวเปิด
ไอ้ซันตายอ่ะเฮ้ย ไอ้ซันจะไปทาง
เช็ค
เออ
นั้น
มังกรน่ะดิ
ฟโลมันโดสฟโลมัน
กูมองไม่เห็น
สโนว์ปล่อยไปเถอะ
กูระยะไม่ถึงอะซัน
โอเปิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนไปไล่ไหมสิ
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูเปิดเข้าเบรก
ตีตีให้หน่อยดิ
ก็แต่ยาโอมันมาจากไหนมันเทแน่เลย
เทเทเท
ยอมพี่สมัยป่ะ
มีมี
ต้องต้องถามตลอด เวนอะเวนแม่ง
ไอ้น็อตไปทำไม
ทำไมพวกมึงถึงเลือกลุมตียาโอกันวะขณะที่ไอ้ท็อตกำลังโดนเวนลุมโดนโดนเวนตีอยู่
หามัน
คือเมื่อกี้ถ้าไอ้น็อตมันไม่เปิดอ่ะคือมันรอดแล้วเว้ย
ไม่เห็น
ไม่
โดสไอ้โดสไอ้โดสระวังมันสวนมามึง
ถึง
ไม่หันไม่สวน
ตัวแหกเลยนะเว้ยโดส สวยโดส
มันยิงถึงถ้าวิ่งต่ออ่ะ
กูโล่ให้มึงได้ไงแต่มึงพุ่งไปกูโล่ไม่ถึง
ถึงโลโลถึงนะสองรอบเลยด้วยเมื่อกี้
ไอ้ ไอ้ ตอนนี้แบบหัวทุกคนกำลังไหม้
นี่อ่ะพี่หอม
หน้าเรา
กูไม่ออกต้านเวทเลยนะกูเชื่อว่าพวกมึงจะเบิร์ตตัวเวทที่กูทัน
ไอ้เหี้ย โอ้โห
มึงเห็นสกอร์ลิซันด้าไหม
อัน อันอันอันนี้คือตะไคร้
แน่แล้วโดสเวทใหญ่อะไรนะ
เดี๋ยวกูไปแทงยาออกกับ
มึงเห็นสกอร์ลิซันด้าไหม
กูเชื่อ
เวนให้โอเคไหม
ตายก่อนที่มึงจะได้เปิดอยู่
มึงหายทุกคนจะสาบสูญโดส
กอกอยสักชิ้นรถ
ขอโฟร์เซนฮาร์กัน
น่ากลัวนะกอกอยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปมาจับ
หีกอกอย
แฮ่
ใครสอนมึงเล่น
พี่ไม่เห็นอาหาร
ไอ้ พวกมึงดันอะไรพวกมึงดันอะไรพวกมึงดันอะไรอยู่กูสี่ตัว
สี่ตัว
ตังกลางได้ป่ะตังกลางได้ป่ะขอร้อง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 อยู่ตรงเนี้ยสามสี่ตัว
คินเดตไม่มาสแต็ก
ไอ้แบบ
สามตัวซัน
ดันอะไรก็ได้กูโดนมันลุมยับเลยอ่ะ
โดนแกงแบงเหรอซัน
อ่ะ
ทีเนี้ยมาเร็วๆหน่อยได้ไหมคินเดตเอาเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
เสร็จแล้วจ๊อบ
เขากลับมากันแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ยมันโดดได้ไงวะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อี
กูต้องกันตีหนีวะเนี่ย นะกูกูยังแข็ง
แต่คิงเด็ดมันได้เลมาแล้วมันได้ stack เพิ่มมาแล้วนะไม่กี่ stack หรอวะ
กูกลับก่อนนะเลือดกูเหลือห้าร้อย
เฮ้ยหลังมึง
กลับนะ กลับนะกลับนะกลับนะ
คิงเด็ดห้า stack
โอ้ วิ่งมาลูกวิ่งมาลูกวิ่งมาวิ่งมาลูกวิ่งมาเร็ว
ช่วงนี้กูยังพิ้วอยู่ เอามึงไม่ต้องรักกูกูมามึงวิ่งหนีไปเถอะ
มาเร็ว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  วิ่งมาวิ่งมาลูกลูกพอมาลูกมาเร็ว มาเร็วมา ลูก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 จ๋า
กูเห็นคนจะดีในตายมหาศพ
กูไอไอพีเลเซอร์มึงถึงปะ
ลูกวัวหนึ่ง
โอเค
อู้
I'm coming baby เกียวแตกเลย
อู้
ไม่ไม่ตาย
ได้
เหลือป่ะเหลือน็อตไปเลย
ไอ้น็อตย่าไอ้น็อตไม่มีไม่มี vision น็อตมึงเข้า
มีกูมีกูมี ไม่ต้องกลัว
เฟซเช็คเลยเหรอ
นั่นแหละแค่นั้นอะเออ
<laughs>
มาบอลลอนไหมมาบอลลอนไหม
ไปไปไป
ไปไปไป
กูตันตีนะ อ้าว
อ่าสวย
โอ้ช่วยกูด้วย
กูหิวแล้วพี่กูหิวแล้ว
โอเคผมครับตายไปเนี่ยอ้ว
เกือบ
ตายอยู่ดี
เอ๊ะไปเว้ยไปเว้ย ไม่มากูกูถากูมีสมัยกูแบบ
กูตี stack ตรงนี้แล้วเดี๋ยวกูไป้ตีมังกรต่อนะพวกมึงน่าจะดันกันได้แบบถึงว่าไม่ถึงอีกทีก็ไม่เป็นไรเพราะมันเกิดกันเยอะแล้วอะตอนนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ เออ
ถึงกูว่าถึง
อะไรก็สิบเปอร์เซ็นต์แต่จบ
ไอ้น็อตไอ้น็อตมึงถอยเลยน็อตมึงถอยเลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ confirm ว่าแบบได้ป้อมเฮ้ยได้ได้มังกรอะ
บาลอน
ถามถาม ถามเพื่อนเลยไม่
ว่าไอ้ Shadow Flame ทำอะไรได้
แบบ
ชัตเตอร์เฟรมเผาเลือด
อันเดอร์เฟรม
เอาเป็นว่ามันได้เจาะเกาะเวท
ยิ่งเปิด skill ยิ่งเปิด skill ใส่ตัวที่มีเลือดเหลือเยอะยิ่งได้เจาะเกราะเวทเยอะขึ้น
อารมณ์ก็คือใช้
แล้วก็จะแรงขึ้นถ้าเกิดตัวนั้นเพิ่งได้โล่มา
นั่นมันน่าจะใช้แทน Void Staff ได้แหละ
มันแพงกว่า
ดีอยู่อะ ของ
มันเผาคนละแบบอะ
แล้วชิปออกไปชิปท้าย
Void Void Staff คือมันเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอะไอ้ที่นี่มันมันมันไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์
ไอ้โดสจะเฮ้ยมันเยอะเยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนะ
ว่าไงซันแรง
ไหนนะ
ซันด้าว่าไง
แล้วมีโซลาร์แฟร์นะโอหลังโอหลัง
เย้าหลังเย้าหลังเย้าหลัง
กินมันกินมันกินมัน
เฮ้ยหนูทำอะไรนะเฮ้ยหลังหลัง
สัก
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยเฮีย
สักแทง
อืม
อุ้ยสวย
โอ้โหสวยพี่ เฮียโคตรแรงอ่ะ
วิ่ง
โอ้ยมา
โดนกูเด็กหน้าหีมโดนกู
โลสโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว
มามาป้า
โดนกูโอ้โหยอมมอบ
ไม่เอ้ย กลับไปเอา Frozen Heart กันไม่มี mana
กลับมามีอะไรจบแล้ว
เฮีย
ไม่มีมัน
เฮียมีแต่คนเนี่ยเห็นไหมซันเขาแบบหมดหวังเขาก็ยืนงงกันทั้งนั้นแหละ